เฮ้ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพยานก Channel นะคะ วันนี้พยานกก็มีเกร็ดความรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะคะ เอ๊ะว่าแต่เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรกันดีนะ อยากรู้ไหม เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ เรื่องของเราก็คือสมัยยุคเรเนสซองส์นะคะ หรือว่าการฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ว่าแต่การฟื้นฟูศิลปวิทยาการมันคืออะไรกันนะ มันมาจากคำภาษาฝรั่งเศสนะคะ หมายถึงการเกิดใหม่หรือ rebirth นั่นเองนะคะ โดยสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการหรือเรเนสซองส์นะคะ เนี่ยมันก็เป็นการรื้อฟื้นอารยธรรมยุคคลาสสิกของกรีกและโรมันขึ้นมานะคะในยุคนี้ค่ะ มันเกิดขึ้นในอิตาลีเมืองฟลอเรนซ์เป็นที่แรกนะคะ ราวคริสตวรรษที่ 14 จนถึงคริสตวรรษที่ 17 นะคะ แล้วก็แพร่หลายไปทั่วยุโรปเลย แล้วรู้ไหมมันอยู่ในช่วงยุคปลายของสมัยกลางนะคะ จนถึงยุคใหม่ค่ะ และในยุคเรเนสซองส์น่ะยังเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมต่างๆของทวีปยุโรปนะคะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมของสมัยใหม่นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงที่2ของเรา เพื่อนๆก็ได้รู้จักยุคสมัยเรเนสซองส์ไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ มันเกิดยุคสมัยเรเนสซองส์เนี่ยมันมีสาเหตุอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะเพื่อนๆ สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดยุคสมัยเรเนสซองส์หรือสมัยใหม่ของเราขึ้นมานะคะ มีทั้งหมด 5 ประเด็นที่เรานำมาฝากเพื่อนๆนะคะที่สำคัญ อันที่1ก็คือ การสิ้นสุดของสงครามครูเสดนะคะเพื่อนๆ ว่าแต่สงครามครูเสดเนี่ยเพื่อนๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่ามันเป็นสงครามอะไรคะ ลืมใช่ไหมงั้นเราจะเล่าให้ฟังเอง สงครามครูเสดนะคะก็คือเป็นสงครามทางศาสนา ความแตกต่างทางด้านศาสนานะคะ ระหว่างศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามนะคะ แล้วก็ยังมีการเสื่อมของระบบฟิวดัลนะคะ ระบบฟิวดัลเนี้ยจะอยู่ในยุคสมัยกลางนะคะ เป็นการแบ่งชนชั้นตามที่ดินนะคะ หรือเรียกว่าศักดินาสวามิภักดิ์ สำหรับข้อที่2นะคะ ก็คือ ความเสื่อมศรัทธาต่อคริสตศาสนานะคะ ผู้คนเริ่มเบื่อหน่ายศาสนา และก็ไม่มีความเชื่อมั่นต่อพระเจ้านะคะ เห็นได้จากการปฏิรูปศาสนานะคะ ที่มาร์ตินลูเทอร์ทำให้เกิดนิกายโปรเตสแตนต์ขึ้นมานะคะ สำหรับข้อที่3 ก็คือการประดิษฐ์เครื่องพิมพ์นะคะ หลังจากเราประดิษฐ์เครื่องพิมพ์ใช่ไหมคะ ก็มีการเผยแพร่ความรู้ต่างๆ การศึกษาทำให้ผู้คนมีความคิดความอ่าน และก็มีความฉลาดมากขึ้นนะคะ ที่4ก็คือการล่มสลายของจักรวรรดิไบแซนไทน์นะคะ ทำให้ผู้คนได้อพยพออกมานะคะ อันที่5สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือมีการพัฒนาทางด้านการเดินเรือนะคะ เนี่ยพัฒนาการด้านการเดินเรือเนี่ยยังเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่คือการค้นพบทวีปต่างๆด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับแนวคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการนะคะสมัยนี้ถือเป็นการปฏิวัติอีกอย่างหนึ่งนะคะคือการหันกลับไปนิยมความงามแบบกรีกนะคะก็คือมีการ นิยมความงามตามธรรมชาติหรือ เน้นความสวยงามตามธรรมชาตินะคะเพื่อนๆรู้ไหมว่า มีการเกิดขึ้นของศิลปะฟื้นฟูวิทยาการเกิดขึ้นที่แรกที่อิตาลีเมืองฟลอเรนซ์นะคะภายใต้การนำของพ่อค้าชาวอิตาลีนะคะสาเหตุที่ทำให้อิตาลีเป็นที่แรกในการเผยแพร่ แนวคิด ของยุคเรเนสซองส์นะคะเพราะว่า สภาพภูมิศาสตร์ของอิตาลีเองมีความเหมาะสมค่ะเพื่อนๆคือมีคาบสมุทรยื่นไปในทะเลนะคะทำให้มีการเดินทางไปมาระหว่างผู้คนแล้วก็มีการติดต่อค้าขายนะคะเลยทำให้อิตาลีเองเป็นที่แรกในการเผยแพร่วัฒนธรรมหรือแนวคิด ยุคเรเนสซองส์นะคะ ค่ะสำหรับแนวคิดต่อมานะคะก็คือแนวคิดของลัทธิมนุษยนิยมนะคะหรือ Humanism นะคะที่กล่าวว่าแท้จริงแล้วมนุษย์เราสามารถพัฒนาตนเองให้มีคุณค่าขึ้นได้นะคะ ซึ่งแตกต่างจากแนวคิดเดิมนะคะที่เชื่อว่ามนุษย์เรามีลักษณะติดตัวมาแต่กำเนิดและไม่สามารถพัฒนาได้ ค่ะสำหรับคำว่าลัทธิมนุษยนิยมหรือ Humanism นะคะในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการนั้นมาจากภาษาละตินนะคะที่หมายความว่าขบวนการทางปัญญาที่ยกย่องคุณค่าความดีงามและความสามารถของมนุษย์แต่ละบุคคลนะคะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆยังรู้ไหมว่า คนน่ะที่เป็นเจ้าลัทธิหรือเป็นบิดาแห่งลัทธิมนุษยนิยมเขาคือใคร เขาก็คือฟรานเซสโก เปตาชาวอิตาลีนะคะ เฮ้ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกไหมวันนี้ ช่องพญานก Channel ของเราให้ความรู้เพื่อนๆเต็มอิ่มหรือยังนะ อุ๋งอุ๋งเธอว่ายังไงบ้าง สนุกไหมเพื่อนๆ เราก็ได้ให้ความรู้เพื่อนๆไปอย่างละนิดอย่างละน้อย ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อีกใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็สามารถหาความรู้ต่างๆได้ทั้งห้องสมุดเอง หรือว่าหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ หรือว่าจะ inbox มาหาเราก็ได้นะคะ แล้วพบกันพญานก Channel Season 2 บ๊ายบาย